สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ตาชนบทมาแล้ว <laughs> นี่ยายตาจะพาเพื่อนๆมาดูผลไม้ที่ยายตาได้มาผลไม้นอกนะเพื่อนๆผลไม้นอก <laughs> ยายตาเอาผลไม้นอกมาปลูก แต่จะลองปลูกดูไม่รู้ว่าจะปลูกได้หรือเปล่าเห็นเขาลดราคา ต้นไม่แพงหรอกเพื่อนๆยายตาว่า100 กว่าบาทไม่ใช่100 กว่าบาทหรอกเพื่อนๆประมาณ100แหละเพื่อนๆ2 ยูโรกว่านิดๆหรือเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วแต่มันไม่แพงหรอกแต่ว่ามาลองปลูกไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่า ต้นอันนั้นก็มีนะต้นอะไรนะ ที่ยายตาบอกวันก่อนจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวยายตาบอกใหม่นะ แต่ว่ามันทนหนาวไม่ได้ยายตาเลยไม่ซื้อนี่ต้นมอน ต้นมอนมันทนหนาวได้ถึง20นี่มอนจริงๆต้นมอนลูกดูมือยายตาดิต้นเล็กๆเอง เห็นเขาเอามามันอันนี้น่าจะได้นะมันทนลบได้20 องศาเนาะ ต้นมอน อันนี้ก็ต้นอะไรไม่รู้ นี่ เล็กๆเห็นไหม นี่ลูกเขา ผลไม้นอกผลไม้นอก <laughs> ยายตาเอาลองผลไม้นอกมาปลูกนี่ อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ <laughs> อะไรมดดอกสวย <laughs> ปลูกดูดอกก็ได้มั้งถ้ามันรอดให้นะอันนี้แค่12 ลบ 12 องศาเองเพื่อนๆยายตาต้องหาที่ปลูกให้ดีๆมีหม่อนอย่างเดียวแหละทนได้ตั้ง20 องศา เนาะอันนี้ทับทิมเพื่อนๆนี่ ลองมาปลูกดูซื้อมาต้นเดียว เห็นมันถูกเลยถ้ามันแพงๆยายตาก็ไม่ซื้อหรอกเสียดายเงินเพราะกลัวมันอยู่ไม่รอดนะเนาะ <laughs> ติดลบ5 องศา <laughs> ไม่รอดแน่5 องศา เนาะ5 องศาไม่รอดหรอกเดี๋ยวยายตาจะหาที่ปลูกตรงบังๆหน่อย ใต้ต้นไม้ <laughs> เฮ้ยแฟนยายตาไม่ได้เลือกดูต้นนี้ <laughs> มันจะตายแล้วมั้งนี่มันจะรอดหรือเปล่า นะอันนี้เอามา2 อัน มา2 อัน ต้นหม่อนก็เอา2 อัน ต้นหม่อนนะขอแต่ให้มันรอดเฮ้อขึ้นเร็วจะตายตัดกิ่งมัน ช้ำๆก็ขึ้นแล้วหม่อนนะขอแต่ให้มันขึ้นเนอะ นี่ลูกเขาหม่อนนะ เห็นไหม อันนี้ติดอันนี้ลบ12 องศา ลองปลูกดู อันนี้ลบ18 องศาเขายังชั่วหน่อยแต่ไอ้นี่น่ะทับทิม5 องศาไม่รอดแน่ <laughs> แต่ยายตาจะปลูกใต้ต้นไม้เผื่อมันบังไว้เนาะนั่นแหละ ได้มาแค่นี้แหละเพื่อนๆผลไม้นอก มีเพื่อนบางคนถามว่าผลไม้ปลูกกี่ปีได้กินผลไม้อยู่นี่น่ะปลูกปี2 ปีก็ได้กินแล้วเพราะเขาตอนต้นมาพวกแอปเปิลพวกองุ่น แอปเปิลองุ่น เชอรี่ลูกพีชลูกท้ออะไรอย่างนี้ปลูกได้กินง่ายเพื่อนๆเพราะว่ามันเขาตอนกิ่งมาแล้วนะนั่นแหละเนาะ แต่อันนี้ไม่รู้นานแค่ไหนได้กิน <laughs> วันนั้นยายตาเอานั้นมาปลูกก็ได้กินเลย ไปซื้อบลูเบอรี่มาไปซื้อตอนเขาออกดอกนะก็มาปลูกยายตาเก็บกินหมดแล้วบลูเบอรี่เนาะ นั่นแหละไปถ่ายเพื่อนๆดูเดี๋ยวยายตาจะหาที่ปลูกเนาะ หาที่ปลูก มอนจริงๆนี่เนาะ นั่นแหละไม่มีอะไรหรอกเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวยายตามืดไม่รู้ว่าบรรยากาศมัน เอื้ออำนวยหรือเปล่า เนาะ เดี๋ยวต้องหาปรึกษากันก่อนว่าจะไปปลูกตรงไหนดูแฟนยายตาว่าจะขึ้นตัดอันนี้ยายตาไม่อยากให้ตัดเลยนี่จะขึ้นตัดต้น เชอรี่นี่ มัน จะให้เขาตัดก็เสียดายเงินเนาะนนตัดแต่ต้นนู้นว่าจะให้เขาตัดสองต้นเดี๋ยวยายตาเล่าให้ฟัง เนาะนี่ เดี๋ยวยายตา จะ เอาตัวนี้ขึ้นก่อนนี่ ผูกเขาขึ้นก่อน เริ่มสุกแล้วเพื่อนๆอากาศร้อนวันสองวันก็มาพรึบพราบเพรียบเลยนี่ เนาะ เดี๋ยวตาเอาอันนี้มาแต่ไม่อยากยกตอนนี้นะความจริงมันต้องยกตอนที่ออกดอกตอนนี้มันหนักมันจะทำให้กิ่งหัก เห็นไหมนี่เริ่มหักแล้ว เริ่มสุกแล้วเพื่อนๆเห็นไหมไม่อวดก่อนอวดก่อนนี่นี่ นี่นี่นี่ <laughs> สุกแล้วสุกแล้วมาเด้อมาเด้อมาเด้อ มีเพื่อนๆบางคน อยากมาช่วยกินจ้างเฮียตาบอกว่ามาแล้วเอากระสอบมาด้วยนะเนี่ย เอากระสอบมาใส่ เนาะเอ้ยนี่อยู่ในดิน เอ้ยเฮียตาเก็บกินไม่หมดหรอกเพื่อนๆเฮียตาเคยทำแยมแล้วแต่เม็ดมันเยอะเหมือนราสเบอร์รี่เลยเม็ดมันเยอะ เนาะก็เลยไม่เก็บ ก็เลยไม่ทำแยมทำก็กินไม่หมดหรอกเพื่อนๆเยอะแยะผลไม้ ถ้าคนเขาอยู่เยตาเล่าให้ฟังแล้วถ้าคนเขาอยู่นี่ตลอดเขาก็จะทำเนาะ เขาจะทำแยมอันนี้มันเป็นอีกพันหนึ่งนะลูกใหญ่เห็นไหมลูกเท่านี้เลย เดี๋ยวยายตาจะพาไปดูด้านหลัง นี่อันนี้ลูกไม่ใหญ่แต่หวานมากเลยนี่ เนาะแต่มันยังไม่สุกเดี๋ยวยายตาจะพาไปดูด้านหลัง ยายตามีอยู่3ที่นะอันนี้เนาะ มันมีหลายพันเนาะ พันนี้ดูท่าทางมันจะไม่ขยายแผ่พันธุ์ไปทำตามรากนะปลูกตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นรู้สึกว่านะเพราะว่ายายตาไม่เห็นลูกมัน เดี๋ยวยายตาจะพาไปดูด้านหลังนู้นด้านหลังนู้น ขยายพันธุ์ไปทั่วเลย พอยายตาขุดขุดทิ้ง โอ้ยขุดขุดทิ้ง <laughs> ขุดขุดทิ้งขุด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 ทมทมว้าวอย่ายาใหม่แล้วขุดขุดทิ้ง ยายตาขุดขุดออกมาด้านหลังนู้นยายตาก็มาถมถมไว้ถมถมไว้แย่ๆแฟนยายตาตัดทิ้งมั่งเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า แฟนยายตาบอกว่ามันเก็บลำบากมันอยู่ตรง ที่มันไม่เสมอนะตรงนู้นนะ ยายตามาขุดขุดถมๆไว้มันขึ้นแฟนยายตาก็ตัดทิ้งมั่งอะไรมั่งเพราะว่ามันเก็บลำบากอยู่ตรงนี้ที่มันไม่เสมอใช่ไหมนนมันเตี้ยลงไปเห็นไหมยายแมนยายตา ตัดทิ้งประจำแต่มันก็ขึ้นนี่นี่ นี่ เนาะ แต่มันเนื้อยังไม่สุกเนาะนี่ ปุ๋ยอะไรไม่ได้ใส่เขาเลยแต่อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะเพื่อนๆเนาะ นี่ยายตาจะขุดว่าจะขุดเอาตัวนี้แหละไปปลูกอยู่เมืองไทยนี่เห็นไหม รอย อันนี้เขาจะขยายพันธุ์ไปตามรากมั้งนี่เห็นไหม โน่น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 แฟนยายตาตัด แถวนี้ก็มีเนาะมันเยอะแยะไปหมดอะเนาะแต่ตรงนี้ปลูกไว้ให้มัน อะไรนะเรียกว่าอะไรให้มันชิดๆไปเลยจะได้ไม่ หญ้ามันจะได้ไม่ขึ้นนะเพื่อนๆแต่มันเก็บลำบาก แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก อยู่นี่มันดีอย่างที่มันไม่มีงูมีอะไรนะเพื่อนๆเนาะ นี่ต้นนี้ดอกสีขาวๆที่ยายตาเคยถ่ายให้ดูนะนี่มันจะเป็นเม็ดแล้วเดี๋ยวต่อไปมันก็จะเป็น สุกแล้วมันจะเหลืองสวยเหมือนดอกเลยแต่กินไม่ได้เนาะนี่ลูกเล็กๆนี่แต่ก่อน ออกดอกสีขาวเนาะ นั่นแหละนี่แหละยายตาว่าจะเอา ผลไม้ลูกหมอนลูกอะไรมาปลูกแถวนี้แหละเพื่อนๆนี่ redcurrant สีดำที่ยายตาเอามา ปลูกไว้ก็ขึ้นนนตรงโน้นอีกอันหนึ่ง ยายตาว่าจะปลูก <laughs> ไอ้นี่ตรงนี้ใกล้ๆตรงนี้อะไรนะ ทับทิมเพื่อนๆเพราะว่ามันอยู่ใต้ต้นนี้ <laughs> เผื่อมันไม่ขึ้นนะ นี่ว่าจะปลูกแถวๆนี้แหละ <laughs> ที่ซื้อมานะเดี๋ยวก่อนต้องถามพระสวามีก่อนเพราะเขาดูทิศทางออกทิศทางอะไรทิศทางแบบหิมะมันลงมาจากทางไหนอะไรอย่างนี้นะ นั่นแหละ นี่เห็นไหมเพื่อนๆ เคอเรนนะ เคอเรน ต้องเอากิ่งอ่อนๆเพื่อนๆที่ยายตาลองดู นี่อันนี้กิ่งแก่แล้วดู มันเกิดนะให้มัน จะตายแล้ว เอากิ่งอ่อนๆมานี่เห็นไหม ขึ้น ไม่เป็นไรยายตาเอามา3กิ่งมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันก็ใหญ่เนาะ เอากิ่งอ่อนๆเด้อกิ่งอ่อนๆแบบนี้เพื่อนๆนี่เอามาถ้าคนไหนจะทำนะ เอากิ่งแก่มันไม่ขึ้นยายตาก็มีเพื่อนๆถามบอก บอกสูตรปลูกผลไม้หน่อยทำมันโน้นหน่อยทำมันนี้หน่อยเพื่อนๆมีเพื่อนๆบอกมาให้ยายตาบอกยายตาไม่มีความรู้อะไรยายตาเล่าให้ฟังแล้วเพื่อนๆทุกอย่างยายตาไม่มีสูตร ยายตาก็มั่วๆเอานะเพื่อนๆขุดๆถมๆมีเพื่อนบางคนเขาบอกคนหนึ่งเขาบอกว่าให้ยายตาบอกสูตร ปลูก บลูเบอรี่ให้ดูหน่อยเมื่อวานเนี่ยเพิ่งบอกยายตาเนาะ นี่ไงยายตาเคยลงคลิปให้ดูแล้วบลูเบอรี่ยายตาไม่มีสูตรอะไรหรอกเพื่อนๆขุดๆถมๆเมื่อเดือนที่แล้วนะลองช่วยลองเลื่อนดูหน่อยนะ เพราะว่ายายตาจะตอบจะบอกก็ไม่รู้จะบอกยังไงยายตาไม่มีสูตรเนาะนั่นแหละบลูเบอรี่มันต้องการพื้น ดินเปรี้ยวๆนะ นั่นแหละยายตาเอาตัวนี้มาใส่เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าให้บอกสูตรหน่อยยายตาไม่ใช่แบบยังไงอะสวนที่เขาปลูกดอกไม้อะไรอย่างนี้ถ้าสวนปลูกดอกไม้เขาทำให้ดูได้นะเพื่อนๆยายตาทำให้ดูไม่ได้เพราะว่า <laughs> ยายตาไม่ได้ปลูกทุกปีทุกปีทุกต้นอ่ะนะเพื่อนๆนานๆปลูกทีนึงอะไรอย่างนี้นะเนาะ เหมือนว่าเขาบอกว่าให้ปลูกให้ดูหน่อยยายตาจะปลูกได้ยังไงเพราะยายตาปลูกไปแล้วแต่บังเอิญวันนี้ยายตาไปหาอีกต้นหนึ่งแต่มันหมดแล้วมันเป็นดอกไม้ผลไม้นี่มันเป็นช่วงฤดูเขาขายเหมือนกันนะเพื่อนๆนั่นแหละ ไปหาดูวันนี้ไม่มี อาจจะเป็นปีหน้าเนาะยายตาจะหามาปลูกอีกสักต้นหนึ่งเนาะ แต่ความจริงเขาก็บอกว่ามันสูงประมาณ1.60 เมตรหรืออะไรนี่มันก็ใหญ่เหมือนกันนะเนาะถ้ามันออกลูกหมดยายตาก็กินไม่ทันแต่ว่ามันอร่อยดีก็เลยอยากลองอยากปลูกอีกต้นหนึ่งเนาะ นั่นแหละ เนาะ ยายตา <laughs> บอกไม่ถูกจะอธิบายก็อธิบายไม่ถูกเพราะว่ายายตา ไม่ใช่เกษตร <laughs> เนาะแต่ว่าอยู่นี่มันปลูกง่ายมันปลูกง่ายเพื่อนๆมันไม่ต้องมันยังไงยายตาบอกแล้วว่าขุดขุดถมถมขุดขุดถมถมชายายายตาเนาะทุกอย่างขุดขุดถมถม ยายตาไม่มี <laughs> ยังมีเพื่อนบางคนก็ยังบอกเลยว่าขุดหลุมก็ขุดหลุมจริงๆอยู่บ้านเราต้องขุดต้องเอาปุ๋ยหมักปุ๋ยหมักอะไรมาลงมาเลิงอะไรเนี้ยยายตาจริงๆเดี๋ยวยายตาปลูกไอ้นั่นให้ดูก็เห็นแล้วแหละขุดขุดถมถมจริงๆ <laughs> นี่ไงอีกตัวหนึ่ง คือแรนสีดำเนาะอันนี้ก็สวยแล้วเนาะนี่ต้นนี้ เห็นไหมต้นนี้ก็มี ยายตาซื้อมาตั้ง400-500นี่ต้นนี้ยายตาซื้อมาปลูกนะเมื่อวานเล็กๆแบบนั้นที่ยายตาถ่ายให้ดูเล็กๆแบบนั้นนะต้นละ100ต้นละ100 บาทหรือเท่าไหร่เล็กๆเขาก็เอาแค่กิ่งแค่นี้อันเดียวนี่ เนาะ ถ้ามันอร่อยยายตาก็จะเอา เขินยายตาตัดแล้ว ถ้ามันอร่อยยายตาก็จะตัด กิ่งลองชำดูนั่นแหละแต่ว่าอันนี้มันไม่อร่อยแต่เขาบอกว่าวิตามินมันดีมากวิตามินมันสูงมากเลยตัวนี้ ส่วนมากอยู่นี่นะเพื่อนเขาจะเอาไปทำน้ำผลไม้เนาะนั่นแหละถ้ากินเปล่าๆมันจะออกฝาดๆแต่มันก็กินได้บางคนชอบก็อร่อย เคยมีเพื่อนๆมาก็ให้เขาเด็ดกินบางคนก็บอกว่าอร่อยส่วนมากผู้หญิงจะชอบนี่ อันนี้นะนั่นแหละ แล้วมีอีกคนหนึ่งเมื่อกี้ถามมายายตาอ่านคอมเมนต์ไปเมื่อกี้ องุ่นปลูกกี่ปีได้กินนี่ยายตาถ่ายให้ดูบ่อยๆนะ เนาะนี่ต้นนี้2 ปี ยายตาตัดกิ่งมันไม่ได้ตัดล้อเพื่อนๆยายตาเคยเล่าให้ฟังแล้วถ้ากิ่งมันอยู่ในดินอย่างนี้ยายตาก็เอาดินลง เอาลงดินแล้วเอาดินมากลบเอาดินมากลบ พอมันขึ้นรากประมาณปีหนึ่งขึ้นรากยายตาก็ตัดปุ๊บยายตาก็มาปลูกนี่ ถ้ากิ่งใหญ่ๆแบบนี้นะเพื่อนๆปีเดียวได้กินเลยนี่กิ่งใหญ่ๆแบบนี้ถ้าแบบนี้ต้องรอนานหน่อยเพราะว่ามันยังไม่แก่เนาะ เอากิ่งใหญ่ๆอย่างนี้นี่คือ หมดทุกต้นนี้นี่แถวนี้2 ปีเพื่อนๆเนาะ เมื่อวานที่ยายตาพาไปดูยายตาพูดปิดไอ้ต้นใหญ่นะเกือบ 1,200 กว่ายูโรตอนนี้1 ยูโรมัน39 บาทแล้วด้วยเพื่อนๆเกือบ40แล้วนะถ้าคิดเป็นเงินไทยก็เป็นหมื่นนะต้นใหญ่ที่ยายตาถ่ายให้ดูเมื่อวาน เนาะ พวกนั้น <laughs> เขาซื้อไปประดับบ้านมากลงต้นใหญ่ๆแบบนั้นยายตาไม่รู้ด้วยหลายปีแล้วแหละต้นใหญ่ๆแบบนั้น เนาะนี่องุ่น2 ปีเนาะเพื่อนๆนี่เพื่อนทำมา แล้วแต่กิ่งใหญ่นี่กิ่งใหญ่ต้นนี้กิ่งใหญ่มันก็เยอะเนาะนี่ใหญ่มันก็เยอะ ตรงโน้นนะกิ่งเล็กๆนี่อันนี้เล็กมากเลยเห็นไหมยังไม่มีลูกเลยอันสุดท้ายนี่ คือกิ่งเล็กมากนี่เห็นไหม มันก็ยังปีหน้าอาจจะมีลูกนี่ตัวนี้กิ่งเล็กมากเลยเนาะ เพราะว่าตอนแรกยายตาไม่มีกิ่งที่จะลงดินไงมีเพื่อนๆก็ขอมายายตาก็เลยไม่มีกิ่งเล็กๆนี่ข้างบ้านเขาจะเอาถ้าลงกระถางมันก็ดีเนาะ ลงกระถางเวลาเราตัดไปมันก็ยังมีดินอยู่มันก็ปลูกขึ้นง่ายเนาะถ้าอยู่ในกระถางแต่อย่าอยู่ในดินเราขุดออกไปดินมันก็ จะแตกจะอะไรรากมันก็จะ ไอ้นั่นน่ะเนาะ นี่ตรงนี้ยายตา คิดว่ายายตาจะเอายายตายังไม่ได้ พันยายตามี6,000พันอื่นยายตามีหมดแล้วเนาะแต่พันนี้ยายตายังไม่ได้จะเอาสักต้นหนึ่งเดี๋ยวรอให้เขาใหญ่ยายตาจะเอาลงดิน อันนี้คือพันไม่มีเม็ดพันไร้เม็ดเนาะเพื่อนๆเนาะ นั่นแหละ อันนี้ที่ยายตาปลูกซื้อมา ประมาณ4 หรือ 5 ปีนี่แหละเพื่อนๆพวกนี้นี่ 4-5 ต้นนี่ตอนยายตามา แรกๆแฟนยายตาปลูกก่อนแล้ว2 ต้นคือต้นนู้น คือต้นที่เลื้อยนู้นกับต้นนี้นี่ เนาะอันนี้มาปลูก ด้วยกันนี่1 2 3 4 5 4มั้ง4 ต้นเนี่ยปลูกพร้อมกันเนาะกับแฟน อันนี้เป็นสีม่วงแต่องุ่นอยู่นี่ยายตาบอกเลยนะเป็นองุ่นที่เขาเอาไปทำไวน์ มันไม่ใช่เหมือนองุ่นแถวแถวบ้านเรานะ โอ้แต่ว่ารสชาติมันก็อร่อยอุ้ยนี่ดูยายตา มันยายตาว่ามันเยอะเกิน มันเยอะเกิน มันจะเหี่ยว ดูนี่ นี่ ก็ช่างเหอะเพื่อนๆใครจะไปกินหมดก็เห็นไหมปีที่แล้วถ้าใครเห็นปีที่แล้วยายตาเก็บไปดอง <laughs> ไปใส่ แช่แข็งไว้ทำน้ำผลไม้มีเพื่อนๆบอกว่าให้เยตาดองเอาดิบๆไปดองเยตาดองไม่เป็น แต่เยตาคิดว่าถ้าจะทำมันก็ทำเป็นแหละแต่เยตาจะทำไปกินตอนไหนล่ะเพื่อนๆมันคือมันมีผลไม้ตามมาเรื่อยๆเนาะ เยตามาอยู่นี่2 เดือน ก็เริ่มมีผลไม้ไปแล้ว มีผลไม้กินไปจนถึง กลับบ้านนะเพื่อนๆนั่นแหละ ก็เลยไม่ทำไม่รู้จะทำไปกินตอนไหน <laughs> เนาะ นี่แล้วนี่ มีตลอดมีจนถึง อะไรนะ เดือนตุลาเดือนพฤศจิกาแหละผลไม้นะนั่นแหละก็เลย ไม่ได้คิดที่ว่าจะดองอะนะถ้าเกิดเราไม่ค่อยมีผลไม้เราก็คิดว่าจะดองจะทำอยู่แหละเนาะเพื่อนๆเนาะ จ้าแค่นี้แหละคลิปนี้แค่นี้แหละเดี๋ยวยายตาจะถ้าปลูกเดี๋ยวยายตาจะพาเพื่อนๆให้ดู จะถ่ายให้ดูเนาะตอนนี้เดี๋ยวดูก่อนแฟนยายตาเขาจะตัด ไอ้นั่นไหมถ้าไม่ตัดเดี๋ยวยายตาจะมาขอตัดทางนี้ก่อน <laughs> นะ มันไม่ใช่อยู่แต่ทางโน้นนะเพื่อนๆนี่มันเลื้อยมาแถวนี้แถวนี้เต็มเลยนี่ <laughs> เนาะจ้าแค่นี้แหละแค่นี้แหละคิดถึงคิดถึงคิดถึง <laughs> ไหนล่ะกดหรือยัง